นี่ตำป่าทุกคนตำป่าตำป่า
เอาถูกเอาถูกแบบอร่อยอ่ะ
ส่วนก้องศรัณย์
อันนี้เก่งเวลาตัด
โอ้โห
เพราะถ้าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปตามเอง เดี๋ยวเรื่องวันนี้เรื่องเรื่องการใส่แมสแล้ววันนี้เรื่องการใส่แมสต้องมี
ตำอะไรตำส้มตำอ่ะ
แต่ด้วยความที่ไม่เป็นไรเราอยากให้รู้ว่าการใส่แมสนะครับก็องค์กรมาด้วยกันไหมได้โอเคไปตามค่ะได้ทั้งนั้นนะ นี่คือการ take care ลูกค้าทุกคนไม่แบ่งว่าใครจะรวยจะจนลูกค้า
อ่าครับ
VIP ก็มีนะคะ
ครับ
เออดึกๆ การสร้างภาพมันต้อง
ขับเบนซ์ขับเบนซ์มากินก็มี
ใช่ ประมาณนั้น เออ วันนี้แปลกตลาดเงียบเป็นพิเศษ
เอ่อฝนตกตั้งแต่นู่นน่ะ
ใช่
ช่วงบ่าย
วันนี้อยากให้ตำอะไรแบบช้าๆไหม
ๆ ไม่เป็นไร
เผื่อจะได้แบบว่าเก็บบรรยากาศ
พ่อกินตำเลยไหมเดี๋ยว
จะได้มีเสตรงสติบางทีมันนอนน้อยมันพูดงกงกเงกเงก
ครับใช่ วันนี้นอนเต็มที่
เนี่ย วันนี้เต็มที่หน้าตาสดใสคิ้วเห็นไหม
สดใสสดใส อ่า
กลัวเขาด่าว่าเรื่องคิ้วซินจังอะไรอย่างเงี้ย
คิ้วติดอะไรเงี้ยเหรอ
แต่อย่างที่บอกอ่ะ เขียนแบบนี้เขาจำเราไม่ได้
อ่า
ถึงเอา signature
ไปไหนนะ
เออ ประมาณนี้แหละ
ไฮเฮ้ยมาไง
เอาวันนี้ครับ อ้าว สวัสดีอะไรนะ กินให้อ้วนตายนะเห็นไหมรักดีๆค่ะเดี๋ยวเพราะว่าต้องหาตามเอาความรักดีๆไม่มีในเซเว่นนะนะครับอ่ะอันนี้ตำป่าเนาะ
โอ้โห ตำป่าตำป่า
พี่อ้วน อ่าพี่หน้าหม้อเนาะกินข้าวกันหรือยัง
อย่างนี้แหละจะมากินร้านจะมากินร้านนี้
ตั้งใจจะมากิน
เนาะ
ร้านนี้
แหละ
โอเคเดี๋ยวทำพี่โจเนาะอันนี้
แหละครับ
อ่าอ่า
ตำป่าเนาะ
อันนี้นะเจอคนดังนะโอ้โ
ได้ได้
โอ้โห
คนดัง
หนี่นะครับ
คนดังไป
มีแต่ช่องดังๆนะนี่ดัง
ดังไฟ
อ่าอ่า
ดังกันทั้งนั้นอันนี้รุ่นเจเบียร์คุณยำเจต๊อกแต๊กเนี่ย
เอาผมไม่ดัง
ครับ
โอ้แต่ก่อนซาเล้งอ่ะ มันเกิดจากยุคแรกๆนะนี่
อ่า ครับ
ยุคแรก ๆเลย เอาชูรสเยอะไหม
โอ้ยเอาแค่นั้นพอแล้ว
ตำป่าใส่ฤาษีไหมครับ
มีมีมี
มีฤาษีด้วย
ฤาษีพ่นไฟแล้วนะ
โอ้โหสี
พ่นควันพ่นควันสมัยนี้ต้องมีพอร์ตโอเค
กองสลัดไปเก็บมาเอง ไม่ซื้อเข้ามา
ปกติพ่อค้าจะจัดร้านเองนะครับพ่อค้าก็จะอ้อยอิง เนี่ยเม็ดกระถินเนี่ยคือการสร้างภาพนะทุกคนนะมันจะทำแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งถ้าเกิดร้านใหญ่ ๆ ใช่ไหมเขาจะทำรีวิวรีอาหารกัน เขาก็จะพยายามแบบนี้แหละ พยายามทำแบบนี้แหละ ซึ่งลูกน้องเขาตำป๊ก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 ในครัวเราไม่เห็นเลยเห็นไหมอันนี้คือ
อ่าลูกน้องเขาทำ
อ่า
ภาพจำลองนะครับ อยากให้เข้าใจว่าเราก็เป็นคนปกตินี่แหละ ถึงแม้ว่าทุกคนคิดว่าเราเสียเส้น
อันนี้เราตำโชว์เนาะ
ไม่เป็นไรเออตำโชว์เนี่ยเห็นไหม
อัดเออตำโชว์เลย
ไม่ต้องเร่งรีบอะไรได
ครั้บ
เนี่ย ชอบพ่อค้าชอบทำไมไม่ชอบ มันจะได้ไม่ร้อนมากด้วย
ครับ
อากาศด้วยนะพัดลม
อ่ะพัดลมพัดลมแก้ขาพัดลมซื้อใหม่แล้วนะ
ที่บอกอากาศ เสื้อกล้ามเนี่ยต้องการที่จะโชว์
อ่า
อ่า
body เพราะว่าเราเป็นอ่า brand ambassador ให้กับยูฟิตเนสด้วยตลาดปีชาด้วย
ครับ ได้
เป็นนายแบบด้วยทำงานหลายอย่างนะครับบางทีก็ใส่เขาใจอยู่ใส่ใส่เสื้อคลุมเสื้อกล้ามอะเนาะเนี่ย
ทำงานหลายอย่าง
เจ๊
ของแถมมันเป็นการยำไปด้วยครับ ลูกค้าชอบจะตายสิบปีไม่เคยมีใครว่า แต่ลูกเพจนี่สิ
อ่า
เนี่ยลองมาเปิดใจก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปเนึง เคลียร์ประเด็นเรื่องพัดลมด้วยนะพัดลมเปลี่ยนแล้วนะ
โอ้ยพัดลมเนี่ย ทุกคนนะ
อ่า
อ่า
บอกว่าพัดลม
คือคือเนี่ยปัญหาเนี่ยคือในในเพจผมเนี่ยถามเรื่องเยอะเลยปัญหา
เยอะใช่ไหม พัดลมซื้อให้แล้วนะคะ
อ่า
อ่า
เงินจากไหนจากความรักความเมตตาจากแฟนๆนี่แหละพ่อค้าตำส้มตำจนได้ซื้อพัดลมนะคะ
ครับ
ส่วนป้ายเมนูก็จะมานะครับค่อยๆทำเพราะว่าการที่เป็นกระแสครั้งเนี้ยทำกลางดราม่าเนี่ย
ซื้อพัดลมใหม่ อ่ากำลังสั่ง
ไม่ได้ตั้งใจเซตมันเกิดขึ้นแบบฉับพลันมากๆ ไม่ได้ตั้งตัวด้วย ทุกวันนี้ยังตั้งตัวไม่ทันเลย ตื่นเต้นตลอดเวลา
ครับ
เนี่ยเติมไปบางทีน้ำหนักน้ำหนักมือไม่ได้ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับ อ่ะมีคำถามหนึ่งทำไมตอนตอนท้ายพ่อค้าเอาพริกอันนี้คั่วให้ได้
อ่าครับ
อ่า
ซึ่งในคลิปที่เป็นดราม่าของอ่าผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมเขาไม่สั่งจบไงครับ
ครับ อ๋อ
เขาไม่สั่งจบคั่วเอาคั่วคั่วได้ แต่ว่าคุณต้องต้องสั่งให้จบ มันก็เลยเป็นประเด็นนี่นะครับนี่ตำปลานะครับครกนี้กี่นาทีแล้วนับ
กี่นาทีนะไม่แน่ใจ
เกือบเจ็ดเกือบแปดแล้วนะนี่
อ่า
มันไม่ได้ ซึ่งมันต้องอ่าประมาณ ไม่เกินหนึ่งนาทีสองนาที ต่อคิวต่อโต๊ะเนี่ย วันนี้อย่างที่บอกอ่ะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมอันนี้คือการสร้างภาพนะครับ เนี่ย ไม่ใช่การขายส้มตำ อ่า